บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ Thai fight จักรีนฤเบศร มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เหล่านักรบไทยใช้ในการต่อสู้ปกป้องประเทศมาช้านาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มวยไทยเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก ในฐานะศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง และมีท่วงท่าที่งดงาม
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่อยู่กับคู่กับเมืองไทยมานานแล้ว แล้วทีนี้ฝรั่งก็มาสนใจ มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เมืองไทยยังมีดีมากกว่าสถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรมากมาย แต่คืออันนี้เป็นศิลปะที่ ฝรั่งสนใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Thai fight จักรีนฤเบศรมีการจัดแข่งขันขึ้นเพื่อเผยแพร่ศิลปะมวยไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับโลก และหารายได้เข้ากองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ
ผมดีใจมากครับที่รายได้ส่วนหนึ่งในครั้งนี้ไปช่วยพี่ๆทหารในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
รายได้จากการจัดการชกมวย Thai fight ในครั้งนี้ จะนำเงินไปช่วยเหลือกำลังพลและครอบครัวของกำลังพลผู้เสียสละที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้
นักสู้เนี่ยก็สู้เพื่อเอาเงินไปช่วยนักสู้ตัวจริงที่ปกป้องบ้านเมืองเราอีกทีหนึ่งครับที่เราอาจจะมองไม่เห็นจริงๆแล้วเขาก็ทำหน้าที่ ยังคอยเป็นนักสู้เพื่อปกป้องดินแดนของบ้านเราอยู่ครับ
แม้ในปัจจุบันการรบการทำศึกไม่ได้เข้าปะทะกันด้วยแม่ไม้มวยไทย อันเนื่องมาจากเทคโนโลยีและอาวุธที่ทันสมัย แต่ก็ถือเป็นอีกครั้งที่มวยไทยได้เข้ามามีบทบาทต่อทหารไทยที่เสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง และครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังของเหล่าทหารกล้าแห่งราชอาณาจักรไทย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน